ครับจุดที่ทีมข่าวมาสังเกตการณ์ก็คือหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ปราสาทตาควายมากที่สุดในอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์ครับซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายสำคัญที่ต้องการทวงคืนจากการยึดครองของทหารกัมพูชาในการปะทะรอบที่แล้วครับจนถึงขณะนี้นะครับสถานการณ์ยังคงสงบภายใต้แผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังอย่างเข้มแข็งครับ ทีมข่าวสำนักข่าวไทยลงพื้นที่สังเกตการณ์บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาครับด้านตำบลบักไดอำเภอพนมรักจังหวัดสุรินทร์ครับใกล้ที่ตั้งปราสาทตาควายหลังที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวานนี้มีมติให้ปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารกับกัมพูชาครับตามกฎการใช้กำลังหลังมีทหารไทยเหยียบกับระเบิดจนข้อเท้าขาดใกล้ห้วยตามาเรียอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเมื่อ2วันก่อนครับซึ่งนับเป็นทหารรายที่7แล้วที่ต้องสูญเสียขาจากการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศของกัมพูชาครับปรากฏว่าแม้ชาวบ้านจะรู้สึกกังวลใจครับแต่ก็ออกมาทำมาหากินตามปกติครับตามการสื่อสารทำความเข้าใจจากทางอำเภอพนมรักว่าเจ้าหน้าที่ยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ชายแดนอย่างใกล้ชิดครับขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่ากองทัพภาคที่2และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องประชาชนสามารถดำรงชีวิตทำการเกษตรและประกอบอาชีพได้ตามปกติครับโดยไม่ต้องตื่นตระหนกพร้อมขอให้ติดตามข่าวสารจากช่องทางการเท่านั้นครับโดยวันนี้ ยังได้เรียกประชุมด่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อปรับแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังให้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงตามข้อสั่งการของกรมการปกครองครับ ขณะที่ยายวัย 82 ปีคนนี้ยอมรับครับว่ากังวลจนแทบนอนไม่หลับครับเพราะเฝ้าติดตามข่าวสารว่าเมื่อไหร่ทางการจะสั่งให้อพยพโดยเหตุการณ์ปะทะในห้วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาต้องจากบ้านไปอาศัยยังศูนย์พักพิงชั่วคราวนานถึง 15 วันครับไปฟังเสียงของยายคนนี้กันครับ
มันไปหมดทุกคนนั่นล่ะมันมิดบี้แถวนี่ไปหมด
อืมอืม
หอบลูกหอบเต้าไปหมด
กังวลอยู่แล้วว่าติมันทะเลาะกันบ่แล้วเที่ยอืม
กังวลอยู่ บ่เหลวมันบ่แล้วจักเที่ยนี่ล่ะเพราะว่าเขมิ้นมันดื้อโพด
อืม
บ่แม่นเขมิ้นได้ของมนิด
อืม
แต่เก่านี่โอ้มันขาคนหลายศพอยู่
อืม
เช่นเดียวกับพื้นที่อำเภอกับเชิงครับชุดชลบเฝ้าตรวจดูแลความเรียบร้อยทุกหมู่บ้านครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดร้อยเวร20สายตรวจรถจักรยานยนต์สายตรวจตำบลสภ.กับเชิงออกตรวจร่วมอย่างต่อเนื่องทั้ง5ตำบล71หมู่บ้านครับตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังเสริมการตั้งจุดตรวจความมั่นคงซึ่งสลับเหลื่อมเวลารวม3ช่วงเวลาครับเพื่อตรวจสอบกลุ่มบุคคลและยานพาหนะลักลอบส่งข้อมูลความมั่นคงตามแนวชายแดนรวมทั้งป้องกันปราบปรามอาชญากรรมตามแนวชายแดนทุกประเภทด้วยครับ ไม่เพียงพื้นที่แนวหลังด้วยนะครับที่ต้องประชุมทำความเข้าใจแต่แนวหน้าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการประชุมทำความเข้าใจเช่นเดียวกันครับเพื่อให้สอดคล้องกับกฎการใช้กำลังซึ่ง ต้องให้สอดคล้องกับ ความ ขออภัยครับสอดคล้องกับกฎการใช้กำลังทั้งความจำเป็นในการป้องกันตนเองได้สัดส่วนกับภัยคุกคามนะครับรวมทั้งกระทบกับพลเรือนน้อยที่สุดครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศและหลักมนุษยธรรมครับคุณกุลธิดาคุณณภัทรครับ